ว่าเรา Data อย่างไร เราจะเอาข้อมูลตรงนี้ไปใช้งานอย่างไรต่อ รวมถึงเรื่องของ personalization มันถึงเริ่มเกิดขึ้นมาขึ้นทุกวัน เช่นเรารู้เลยว่าคนคนนี้เปิดเว็บเรามาดูหน้าอะไรบ้าง
ครับ
เข้ามาใช้เวลาเท่าไหร่ เปิดอีเมลมาหรือเปล่า คลิกมาจาก ad ตัวไหน หลังจากที่คลิก ad ไปแล้วเนี่ยเขาไปดู
อืม
product ไหนต่อ อ่านคอนเทนต์จบไหม ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ ไอ้พวกพฤติกรรมพวกนี้ในการที่เราสามารถมาสร้างเป็น
อืม
personalization ได้ เพราะเราควรจะรู้เลยว่าสิ่งที่เขาเข้ามา engage กับเราเนี่ย เราควรจะแนะนำ product อะไร หรือเราจะสื่อสารกับเขาไปอย่างไรบ้าง
สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนในการตลาดวันละตอนนะครับก็วันนี้นะครับผมได้คุณต่อมาเชิญคุณต่อมาช่วยแชร์ในเรื่องของการเอา Data มาทำ Personalize ให้ฟังเชิญคุณต่อแนะนำตัวเองนิดนึงถึงแม้ทุกคนจะรู้จักแล้วก็ตามแต่
สวัสดีครับ ผมต่อจาก Predictive ครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องในส่วนของการทำ personalization ผ่าน Google Marketing Platform
นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับเห็นคุณต่อก็ออกไปไลฟ์กับเพจอื่นมาใช่ไหมก่อนหน้านี้ก็เลยรู้สึกว่า อยากชวนคุณต่อมานั่งคุยด้วยเหมือนกันในฐานะคนที่แบบ
ครับ
พอจะในฐานะคนที่แบบเราทำเรื่อง Data เหมือนกันน่าจะคุยกันได้แบบเหมือนตีปิงปองกันสนุกขึ้นนะครับผมก็มีคุณแมทแม็กคุณแมทแม็กเนี่ยเขาเคยเรียนกับผมนะตอนที่ผมสอนที่สตูดิโอเขาเรียนมาจากที่ฝั่งลาวใช่ไหม เขาแบบเหมือนเป็นคนที่ชอบเรื่อง Data มากเลยผมว่าคุณต่อน่าจะต้องไปเปิดตลาดที่ลาวดีไหมอ่ะ
ได้หมดเลยครับ ตอนนี้ผมก็มีตลาดทำให้แบบ Southeast Asia อยู่อะไรเงี้ยครับ ก็จะมีหลายลูกค้าอยู่
อ๋อเหรอ อ๋อแล้วอย่าง CIMB เป็นไงบ้างคุณต่อ
ก็ตอนนี้คือในฝั่งของถ้าเกิดเป็น CMV เขาจะเน้นในฝั่งของที่เป็นโซเชียลค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนการที่เข้าถึงตลาดอ่ะ กลุ่มพวกนั้นนะเขาจะ
อืม
Facebook กลุ่มใช้เครื่องมือในส่วนเว็บไซต์เองเนี่ยก็มีบางส่วน แต่ยัง
อืม
น้อยน้อยน้อยกว่าถ้าเกิดเทียบกับตลาดไทยอะครับ
อืมเหมือนของเขาเพิ่งเริ่มต้นของไทยเมื่อก่อนเงี้ยเหรอ
ตลาดพม่า ใช่อย่างตลาดพม่าเนี่ยคือตอนที่เขาเปิดตลาดเนี่ยคือจะเน้นเฉพาะฝั่ง Facebook เลยอะไรเงี้ย
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเป็น Facebook หมดเลย เว็บไซต์ของที่เราเป็นการเก็บเองอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่
นึกถึงบ้านเราเมื่อ5 ปีก่อนได้เลยเนาะ อะไรก็ทำบน Facebook เนาะ
ใช่ใช่ใช่
แต่วันนี้ ทุกคนก็พยายามหนีจาก Facebook ให้ได้มากที่สุดเพราะวันดีคืนดีก็ลด reach นะครับวันนี้คุณจะให้คุณต่อมาช่วยเล่าในเรื่องของการทำ personalization ด้วยGMP หรือ Google Marketing Platform นะครับว่าเราทำยังไงมันได้บ้างแล้วก็พวก
ครับ
use case ต่างๆซึ่งคิดว่าหลายๆคนที่เบื่อการดู Netflix ดูซีรีส์แล้วเนี่ยน่าจะมาดูวันนี้กันนะครับสำหรับคนที่ชอบเรื่อง Data จริงๆจังนะครับเชิญคุณต่อเลยครับผมจากปี2ปีแรกเนี่ยช่วงตั้งต้นมาถึงปีนี้มันเปลี่ยนไปเยอะขนาดไหนคุณต่อลองแบบปู history journey of data ให้ฟังหน่อยสิ
ครับก็ตั้งแต่ย้อนกลับไปนะแบบประมาณแบบ8-9 ปีที่แล้วนะครับตั้งแต่ผมกลับมาจากสิงคโปร์เพราะเมื่อก่อนผมทำงานที่สิงคโปร์ก็เป็น consult ให้กับ
ครับ
Fortune 500 Company หลายๆที่อะครับก็ ใช้ Data ค่อนข้างเยอะแหละบริษัทพวกนั้นนะครับ
อืม
พอเราเห็นเลยว่าตลาดไทยเนี่ย การทำพวก Enterprise Analytics เนี่ย ก็ยังไม่ค่อยมี การใช้
อืม
Analytics ในการ tracking อย่างละเอียดอย่างเงี้ย หรือว่าการใช้ Data จริงๆเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีเหมือนกัน ผมก็เลยเห็น opportunity ว่า เอ๊ะ ในตลาดไทยเนี่ย คน e-commerce ก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ คนที่เริ่มใช้ Data เริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นการวางพื้นฐาน fundamental ตรงนี้สำคัญมาก
อืม
ๆว่าเรา Data อย่างไร เราจะเอาข้อมูลตรงนี้ไปใช้งานอย่างไรต่อ รวมถึงเรื่องของ personalization มันถึงเริ่มเกิดขึ้นมาขึ้นทุกวัน เพราะว่าแต่ละบริษัทเริ่มมี
อืม
Data ของตัวเองแล้ว ในช่วงของประมาณ 8-9 ปีที่แล้วเนี่ย แต่ละบริษัทยังถือว่ามี Data ของตัวเองยังน้อยอยู่ หรือว่าจะมี Data เฉพาะที่อยู่ในองค์กรของเขาเองครับ แต่อย่างพวกเว็บไซต์แอปพลิเคชันต่างๆในพวกนี้ มีการเก็บบ้าง แต่อาจจะยังเก็บไม่ละเอียดพอ ที่เราสามารถเอาข้อมูลพวกนี้
อืม
มาใช้วิเคราะห์ในเชิงลึกได้ เพราะว่าการทำ personalization มันต่างจากการที่ทำแบบตลาดแบบเหมือน mass หรือว่าการตลาดแบบ segmentation เพราะการทำ personalization เนี่ยมันเก็บข้อมูลเป็นรายบุคคล
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เราเก็บข้อมูลรายบุคคลเนี่ย
อืม
การที่เราจะต้องมีการเก็บข้อมูลเนี่ยก็ต้องละเอียด เช่นเรารู้เลยว่าคนคนนี้เปิดเว็บเรามาดูหน้าอะไรบ้าง
ครับ
เข้ามาใช้เวลาเท่าไหร่ เปิดอีเมลมาหรือเปล่า คลิกมาจาก ad ตัวไหน หลังจากที่คลิก ad ไปแล้วเนี่ยเขาไปดู
อืม
product ไหนต่อ อ่านคอนเทนต์จบไหม ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ ไอ้พวกพฤติกรรมพวกนี้ในการที่เราสามารถมาสร้างเป็น
อืม
personalization ได้ เพราะเราควรจะรู้เลยว่าสิ่งที่เขาเข้ามา engage กับเราเนี่ย เราควรจะแนะนำ product อะไร หรือเราจะสื่อสารกับเขาไปอย่างไรบ้าง Google Marketing Platform เนี่ยจริงๆแล้วมี product อยู่หลายตัวเหมือนกัน อย่างที่เราเห็นนะครับว่าตอนนี้อาจจะมี
ครับ
product ที่เราคุ้นเคยกันอยู่ใช้ยังอยู่ทุกวันเนี่ย อย่างยกตัวอย่างเลยที่คุณเหนือใช้อยู่ Data Studio
อืมใช่ใช่ใช่
Data Studio ก็อยู่ในส่วนของ Google Marketing Platform เหมือนกัน
อืมโอเค
ซึ่ง Data Studio ได้ข้อมูลมาจากหลาย ๆ ที่ เพราะว่า Data Studio เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับ Google Analytics ก็ได้ เชื่อมต่อกับ Google Sheet ก็ได้ เชื่อมต่อกับ BigQuery ก็ได้ เชื่อมต่อกับหลาย ๆ ตัวเลย ได้หมดเลย
ครับ
มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของที่เราสามารถเอา Data มา Visualize ได้ ส่วนในตัวหัวใจสำคัญของ Google Marketing Platform เนี่ย มันจะไปอยู่ที่ตัวของ Analytics 360
อืม
Analytics 360 เนี่ยมันเป็นเหมือนแหล่งข้อมูลตรงกลาง ที่
ครับ
จะทำการส่งไปให้ตัว stack อื่นๆ เช่น Search Ad 360 Display and Video 360 Campaign Manager Studio Optimize 360 Data Studio
อืม
หรือแม้กระทั่งตัว Tag Manager เอง
อืม
ในตัว Analytics 360 เป็นเหมือนตัวกลางเลย ถ้าเกิดใครไม่รู้จัก Analytics 360 คืออะไรจริงๆ มันคือเวอร์ชัน Enterprise ของ Google Analytics
อืมต่างกันเยอะไหมคุณต่อ
ที่ ก็จะมีความแตกต่างกันนะเพราะว่าอย่างรูปแบบการเก็บข้อมูลก็ต่างกันละ อย่างยกตัวอย่างถ้าเราใช้
ครับ
Analytics เวอร์ชันปกติเนี่ย เราจะได้แค่ในส่วนของข้อมูลที่เขาเรียกว่าเป็น aggregate ข้อมูล aggregate data
อืม อืม
เราจะไม่ได้ข้อมูลดิบ
อ๋อ
ซึ่งตรงนี้แหละครับผม ว่าพอเราไม่ได้ข้อมูลดิบเนี่ย การทำ personalization หรือว่าการสื่อสารเป็น line one to one เนี่ย มันเริ่มยากละ
ครับ
เพราะข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย มันเป็นข้อมูลที่รวมมาแล้ว เราไม่รู้หรอกว่าเขาเข้ามาดูหน้านี้
เออเออ
หลังจากนี้เขาไปดูหน้าไหนต่อ หลังจากนี้เจอไหม
อืม
แล้ว Analytics ธรรมดาเนี่ย มันก็จะมีปัญหาเรื่องของข้อมูลที่ถูกจัดเก็บมาเนี่ย ยังเป็น sampling data อยู่ หรือข้อมูลที่ได้ข้อมูลตัวอย่าง
หึ อ๋ออ๋อเหรออ๋อนี่เพิ่งรู้นะเนี่ยโอเค
ที่เราเก็บเนี่ยครับมันมีเป็นเวอร์ชันธรรมดาเนี่ยมันเป็น sampling data นะครับ มันไม่ใช่ข้อมูล 100%
ครับ อ๋อเหรอ อ๋อผมในความเข้าใจผมคือผมคิดว่ามันคือข้อมูลทั้งหมดแต่มันเป็นแค่ส่วนเดียวที่เราได้เห็น
ถูกต้องเป็นแค่ sampling data เพราะว่าข้อมูล1แล้วเป็น sampling 2เป็น aggregate data
ครับอ๋อโอเค
หรือว่าเราอยากรู้ว่าคนเนี้ยเข้ามาเขามี journey อย่างไร เขามีพฤติกรรมอย่างไรบ้าง
อืม
เราจะไม่สามารถเห็นตรงนั้นได้
อ๋อเออเออน่าสนใจมุมนี้เพิ่งเคยรู้ครับ
ซึ่ง มุมนี้มันจะเป็นปัญหาตรงที่สมมติว่าเราต้องการเอาข้อมูลตรงนี้ ไปทำการทำ machine learning ต่อ ไปทำการวิเคราะห์ต่อ
อืม
มันจะลำบากละ
อืม
เพราะว่าข้อมูลไม่ครบถ้วน
อืมโอเคอันนี้เข้าใจ point
ซึ่งใน Product ของ Google Marketing Platform เนี่ย ในตัว Key Audience หลักๆ ที่เรามีการเก็บข้อมูลเนี่ย จะเก็บใน Analytics 360
ครับ
โดยวิธีการเก็บเนี่ยอาจจะผ่านตัว Tag Manager ก็ได้ อย่าง Tag Manager อย่างเช่นเราเคยติด Pixel ต่างๆ ก็สามารถ ติดผ่านตัว Tag Manager แล้วยิงข้อมูลเข้า Analytics 360 ได้
อืม
หรือ ไอข้อมูลตรงนี้จาก Analytics ที่ 360 เนี่ย เราสามารถยิงต่อไปที่ตัว Optimize 360 ได้ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่าต่อว่าตัว Optimize 360 เนี่ย มันเป็นเครื่องมือในการทำ personalization บนหน้าเว็บไซต์ของเราเอง
อืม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 เอออันนี้น่าสนใจ
ซึ่งตัว Optimize 360 เนี่ยทางคุณหนุ่ยไม่ต้องมาจ้าง developer มานั่งแก้ไขทีละหน้าทีละหน้า เราสามารถ drag and drop เหมือนเราแก้ไข ใน WordPress หรือว่าอะไรนั่นได้เลย
อ๋อเหรอง่ายดีจัง
อย่างเช่นสมมติว่าคุณหนุ่ยบอกว่าผมอยากได้ลูกค้าที่เคยเข้ามาอ่านบทความ เรื่อง A
อืม
กับเรื่อง B
อืม
เราสามารถเปิดหน้าเว็บไซต์มาปุ๊บเนี่ยเรา personalize ได้เลยว่า เขาจะเห็นคอนเทนต์อะไร
โอ้โหเออดีฮะ
หรือว่าเป็นคนที่เข้ามาหรือว่าเป็นคนที่เข้ามาอ่านบ่อยมาก
ครับ
ขายหนังสือได้เลย
อืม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 
เพราะเรารู้ว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่เป็นแฟนเราติดตามเราตลอดเวลา แบบนี้ครับมันก็ช่วยทำให้เราสามารถเอาเครื่องมือพวกนี้ มาใช้งานได้
อ
เพราะว่าตัว
ื ม
360 กับตัว Optimize 360 เนี่ยมันมีการเชื่อมโยงเรื่องของข้อมูลกัน คือปกติแล้วอะครับ ในการเก็บข้อมูลเนี่ยเราจะต้องมีเรื่องของการจัดการเรื่องของ consent อะไรพวกนี้อยู่แล้วหรือคุกกี้
อืม
เข้ามาเพราะว่าอย่างยกตัวอย่างครับข้อมูลที่ไหลเข้ามาใน GMP นะครับใน Google Marketing Platform เนี่ย จะไม่มีการเก็บข้อมูลที่เป็น PII เลย PII คืออะไรครับ Personal Identification Information นั่นหมายความว่า
อ๋อ
ชื่อนามสกุลอีเมลเบอร์โทรศัพท์เนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ เราไม่สามารถเก็บข้อมูลในเข้าไปใน GoogleAnalytics ได้เลยนะครับ ถือว่าผิดกฎนะ
ครับ
ถ้าเกิดอย่างเช่นเรามีการเก็บข้อมูล
อืม
อย่างเช่นเรามีการเก็บ ชื่อหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ลงไปใน URL ของเราอย่างเงี้ย แล้วข้อมูลตรงนี้คนที่เข้าไปใช้งาน GoogleAnalytics แล้วเขาสามารถเห็นข้อมูลตรงนี้ได้อะจริงๆมันผิดกฎทาง Google นะครับ
โอเคฉันก็แสดงว่ามั่นใจได้ว่าเรื่อง privacy ไม่มีปัญหากับ การใช้ Google Marketing Platform เพราะว่ามันไม่ได้ระบุ แบบว่า identify ตัวตนได้ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
เขาถามมีคำถามหนึ่งครับระหว่าง Optimize ธรรมดากับ360ต่างกันตรงไหน
ข้อที่แตกต่างกันชัดเจนคือ ตัว Optimize ธรรมดาเนี่ยจะไม่สามารถใช้ Google Analytics Audience ได้ครับ
Google Analytics Audience คืออะไรครับ
ก็ข้อมูลที่เราเก็บอยู่ใน Google Analytics อย่างเมื่อกี้ที่ผมยกเคสว่าถ้าเรามีการจัดการการเก็บข้อมูลอย่างเช่นเว็บไซต์ของคุณหนุ่ยมีเว็บไซต์อยู่แล้วก็เราสามารถดึงว่าถ้าเกิดเราต้องการทำ personalization บนหน้าแรกของเว็บไซต์
ครับ
ดึงคนที่เคยเข้าไปอ่าน
อืม อ๋อ
B
โอเค
เคยเข้าไปซื้อสินค้าเราหรือไม่เคยเข้าไปซื้อสินค้าเคยเข้ามาดูจากแคมเปญนี้แคมเปญนู้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
พวกเนี้ย
โอเคเข้าใจแล้ว
เรียกว่า Google Analytics Audience
อ๋อทุกทีผมดูได้แค่อย่างเดียวว่ามีใครมาดูหน้านี้บ้างแต่ตามไปเกาะคนพวกนี้ไม่ได้ว่าจะป้อนอะไรให้อีก
ใช่ ใช่ซึ่งในฝั่งของ Product ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็จะมีในตัวของ Tag Manager Analytics 360 Data Studio Optimize 360 ถ้าเป็นฝั่งซ้ายเนี่ยครับจะเป็น Product ในฝั่งของ โฆษณาละ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะการทำ personalization อ่ะผมมองว่ามันสามารถทำได้อย่าง2แบบแหละ ง่ายๆคือเป็นผ่านช่องทางเราเอง
อืม
อย่างเมื่อกี้บนเว็บไซต์ของเราก็เป็นช่องทางเราเอง
อืม
ถ้าในฝั่ง ad ก็เป็นช่องทางของที่จะไปอาจจะไปแสดงผลตามเว็บไซต์ต่างๆซึ่งมันก็จะมีในฝั่งของการทำ Search Ad 30การทำ
ครับ
Product ตัวนี้มันก็จะเป็น Product หนึ่งที่เหมือนเหมาะสำหรับคนที่ใช้ทำ Search Campaign เยอะๆทำพวกทำ SEM เหมาะมากเพราะว่ามันจะมีพวกอัลกอริทึมหรือว่ามี
อืม
bidding strategy ที่เราสามารถ leverage มันได้ หรือเราสามารถ
อืม
เป็น Dynamic Key ไอตัว ad ขึ้นมาได้เลยพวกเนี้ยครับ มันก็เข้ามาช่วยในการที่การต่อ
ครับ
หรือว่าในฝั่งเป็นพวก
อืม
Display and Video 360 ที่เป็น ตัว DSP ที่เราสามารถไปใช้ในเชิงของ Programmatic ได้
อืม
พวก Programmatic เนี่ยก็สามารถทำให้เราไปรันในฝั่งของพวก Dynamic Creative ได้ เช่น
อืมอืม
คนที่เข้ามาควรจะต้องเห็น ad เป็นแบบไหน เราสามารถทำลักษณะเป็นแบบ sequencing ad ได้
อ
เพราะฉะนั้นื
ม
ทำ personalization เนี่ยก็สามารถทำเป็น sequencing หรือว่าทำเป็น story ได้ ว่าเขาจะเห็น
ครับ
ad ตรงไหนก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นการทำ
ผมว่า
มากขึ้นละ
ผมว่าข้อเนี้ยจริงๆอ่ะไม่ใช่แค่คนที่เป็นฝั่ง marketer ต้องรู้นะแต่ผมกลับมองว่าคนที่ทำใน part creative ในเอเจนซี่ทั้งหลายอ่ะควรจะต้องรู้นะเพราะถ้าเกิดคนทำครีเอทีฟรู้จะได้รู้ว่าควรจะต้องวาง
ถูกต้อง
storytelling ผ่านการทำ ad รูปแบบต่างๆหรือจะร้อยเรียง ad อะไร A ขึ้นก่อน B ขึ้นก่อนหรือ C ขึ้นก่อนนะครับผมว่า point เนี้ยสำคัญมากครีเอทีฟในยุคดิจิตอลหรือยุค
ถูกต้อง
Data จริงๆอ่ะ
ครับ อย่างยกตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นการใช้เรื่องของ contextual เข้ามาแล้ว
อ๋อสภาพอากาศ
ใช้เรื่อง geo เข้ามาแล้ว
อ่า
ใช้เรื่อง GA เข้ามาแล้ว ซึ่งพวกนี้มันก็จะช่วยทำให้ตัว creative ของเราเนี่ย มันมีความเป็น ค่อนข้างอะไร ผมมองว่ามันค่อนข้างจะ dynamic ตามสถานการณ์ตรงนี้
ถูก
ซึ่งยิ่งถ้าเกิดเรามี Data Signal ต่างๆ เพิ่มเข้าไปครับ เช่น เขาเข้ามาดู Product ไหน เข้ามาทำอะไร แม้กระทั่ง Data ที่เราเก็บเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเฉพาะออนไลน์ Data เท่านั้นครับ
อืม
สามารถ ingest พวกที่เป็น offline Data เข้าไปได้ด้วย เพราะฉะนั้นอย่างยกตัวอย่างเนี้ย
อืม
เข้าไปเนี่ยเขาอาจจะมีการไปเยี่ยมชม ไปลอง test drive มาแล้ว ไปลองขับมา
อืม
หรือว่ามีการเปรียบเทียบรถสองคันอย่างเงี้ยเราจริงๆเราก็สามารถเอาข้อมูลพวกนี้ มาช่วยในการทำครีเอทีฟได้เหมือนกัน
โอ้โห คือนึกแบบนี้สนุกเลยนะ สมมุติผมไป test drive อ่ะ อันนี้คืออะไรนะ เปอร์โยอ่ะ เปอร์โย สมมติพี่จอมดูอยู่ ผมไป test drive เปอร์โยรุ่นหนึ่งมา แล้วรถที่ผมไป test drive มาเนี่ย รุ่นนั้นสีนั้นปรากฏขึ้นในหน้านี้ พร้อมด้วย message ที่ทักเป็นชื่อผมอ่ะคุณหนุ่ยรถคันนี้ตัดสินใจได้หรือยัง
ครับ
โปรโมชั่น 30%ของคุณเนี่ย now or never แล้วนะ โอ้ยอย่างนี้ impulse มากเลยนะ
ใช่เราสามารถทำลักษณะแบบนั้นได้คือเราอาจจะยังไม่ต้องทำให้เขาแบบตกใจโดยการใส่ชื่อเข้าไปเพราะว่าการใส่ชื่อเข้าไปมันอาจจะทำให้
อ่าอ่าอ่า โอเคโอเคโอเคอ่ะ
มีความตกใจ
อ่ะฟีกไปหน่อย
แต่จะแบบอาจจะใส่เป็นแบบว่าเนี่ยคุณเราให้สิทธิพิเศษของคนคนนี้โดยเฉพาะ
อืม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 
โดยที่ไม่ใช่เฉพาะของ เราอาจจะไม่ได้ให้สิทธิ์ทุกคนแต่เราให้สิทธิ์เฉพาะบางคน ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าการออกแบบแคมเปญหรือว่าการลักษณะการสื่อสารออกไปเนี่ยมันจะเริ่มมีความเป็น
ครับ
one to one มากขึ้นละ
อืม
เพราะเราสามารถ limit deal ได้ครับอย่างเช่นยกตัวอย่าง คุณจะต้องซื้อภายในระยะเวลา 7 วันนี้เราถึงให้ราคานี้ มันก็จะมีความมากขึ้น
อืม
ตัว Studio นี้มันเป็น product ตัวหนึ่งที่อยู่ใน GMP เหมือนกันที่เราสามารถทำพวก Dynamic Creative ได้ สมมุติว่าเราสามารถอัปโหลดตัว
อืม
Spreadsheet ขึ้นมาได้เลยว่าเราต้องการให้มันมีกี่เวอร์ชันสมมุติเราบอกว่าเราอยากต้องการทำทั้งหมด 1,000 เวอร์ชันอย่างเงี้ย เราออกแบบ
อืม
ทิ้งไว้ออกแบบรูปมีรูปมีข้อความทิ้งไว้ หรือว่าเอาพวกทำพวกนี้เป็น Data Feed เข้าไป หลังจากนั้นในตัว
ครับ
Studio หรือว่าตัว Creative พวกนี้ มันจะช่วยในการสร้างตัวโฆษณาของเราขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นการที่
อืม
เราถึงบอกว่า เอ๊ะเราอยากทำแบบ Creative เป็นพันๆเวอร์ชันอะ หรือว่าเหมือนที่เราเคยเห็น case study กันว่าทำไมเขาถึงทำเป็นแบบแสนเวอร์ชันได้
โอเค
ล้านเวอร์ เพราะอะไรเขาใช้เทคโนโลยีตรงนี้เข้ามาช่วย แล้วก็จะมีตัวหนึ่งที่เป็นตัวของ product ที่ชื่อว่า Campaign Manager อย่างเงี้ย สมมุติว่าเรามีการไปลงหลาย ๆ ที่อย่างเงี้ย แล้วเราบอกว่าเราอยากมีการพวก control เรื่องของ brand safety เราต้องการ control เรื่องของการเห็น frequency การเห็น หรือว่าการ serving ของ ad พวกเนี้ย ไอตัว Campaign Manager ตรงเนี้ยมันทำหน้าที่ตรงนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เรามีหลาย ๆ แพลตฟอร์มเนี่ย มันก็ช่วยในการที่เราสามารถ unify ตัว audience มาได้
ครับ
สุดท้ายมันจะได้เป็นภาพนี้ครับที่เกิดขึ้น ภาพตรงนี้ครับ ที่เป็นลักษณะเป็น full shopping journey เลยที่เราสามารถเห็นตั้งแต่ต้นทางเลยว่าเขาเข้ามาจากตัว
อืม
Product ไหนบ้าง วิ่งเข้ามา centralize อยู่ที่ในฝั่งของ Analytics 360 ซึ่ง Analytics 360 เนี่ยก็สามารถทำการอัปโหลดพวก CRM data ได้นะครับ นั่นหมายความว่า
อ๋อ
เราไปทำ test ได้มาละ คนคนนี้บอกว่ามีแนวโน้มที่จะซื้อภายใน 30 วัน
ครับ
เราอาจจะ attribute ได้แล้วว่าคนคนนี้มีแนวโน้มจะซื้อ 30 วัน หรือว่าคนคนนี้เข้ามามี
อืม
attribute ว่า มากับครอบครัว
อืม
แบบนี้เราก็สามารถเอาข้อมูลพวกนี้ใส่เข้าไปเป็น signalได้ แล้วเอาข้อมูลพวกนี้ไปทำ segmentation ต่อ
อืม
เพราะฉะนั้นพอการทำ personalization มันก็ถึงจะเกิดขึ้นมาได้ง่ายตรงที่แบบว่าจะทั้งเป็นฝั่งยิง ad หรือว่าบนหน้าเว็บไซต์ของเราเองได้ด้วยเหมือนกัน
ถ้าเห็นภาพนี้ก็เข้าใจครบ journey เนาะเห็น ad แล้วก็ search เข้ามาเก็บมาที่ตรงนี้แล้วก็เรื่องของ Optimize 360 เข้ามา Analytics ออกมาเป็น Result Visualize ที่ Data Studio โอเคมีสินค้าหรือบริการประเภทไหนบ้างที่ไม่สามารถทำ
ครับ
Personalize ได้ผ่าน GMP
ข้อนี้ผมว่ามันสินค้าหรือบริการอ่ะมันทำได้หมดแหละ
เออนั่นสิ
แต่ ขึ้นอยู่กับว่า journey ของเรามันเป็นแบบไหน ยกตัวอย่างถ้า
เออ
journey ของเราเนี่ย มันไปอยู่บน Facebook Page อย่างเดียว
ครับ
อย่างเงี้ยก็
โอ้ตายห่า
จะทำ GMP ไม่ได้ละ เพราะว่าหนึ่งคือคุณจะเก็บ Data อย่างไร
เออเออเออถูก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 เข้าใจ
อย่างไร จะเอาคลิปอย่างไรจะเอาคอนเทนต์ไปทำตรงไหน มันไม่มีเหมือนไม่มีบ้าน
ครับ
การที่เรามีการ
อืม
GMP จริงๆคือเราต้องมีบ้านของตัวเองครับ
อืมอืม
บ้านก็จะเป็นเว็บไซต์เป็นแอปพลิเคชันเป็นเหมือน microsite หรือว่าอะไรก็ตาม
ถ้ามี Data มากพอผลิตชิ้นงานจำนวนมากๆอย่างไรอ๋อเรื่องการผลิตชิ้นงานน่ะสมมติ personalization ต้องมีสักเอาไม่ต้องถึงพันเอาแค่100ชิ้นงานน่ะ100ชิ้นต้องทำยังไงครับมันจะกลับไปที่เรื่องของตัวสตูดิโอของ
ครับ
Creative เมื่อกี้ปะ
ใช่ครับมันจะเป็นตัวเครื่องมือของสตูดิโอซึ่งปกติที่เขาทำกันนะครับอย่างยกตัวอย่างเราจะเห็นเลยว่ามันจะเป็นการทำลักษณะเป็น
อืม
template base
อืมถูก
อย่างเราเคยเห็น ad ของฝั่ง Agoda ไหมครับ มันก็จะเป็น template base จะมีรูปที่เป็น
อืม
destination ขึ้นมา
อืม
รูปกล่องว่าเอ๊ะราคาเป็นอย่างไร รูปภาพ call to action
ครับ
element 4-5 จุด
อืม
แล้วเราก็ทำการ
ครับ
มันก็จะสามารถผลิตชิ้นงานออกมาได้เยอะ
อืม อืม อืม
เพราะแทนที่จะต้องมาทำ
ผมว่าครับ
Photoshop
อืม คงทำกันไม่ไหวนะครับมันก็ต้องมีชิ้นงานตั้งแต่แบบ artwork headline copy หรือปุ่มหรือต่างๆอ่ะที่ต้อง creative ต้องคิดแล้วว่าแบบจะต้องวาง template แบบจะต้องเปลี่ยนข้อความเปลี่ยน message แบบไหนนะครับมันผลิตไม่ได้หรอกมันเหมือนว่าคุณต้อง creative ยุคใหม่ต้องเข้าใจอัลกอริทึมต้องเข้าใจ เข้าใจ mechanism ของมันด้วยว่าเราจะ utilize tool ที่มันมีได้ยังไงไม่งั้นการ personalize อ่ะมันไม่เกิดหรอกนะครับผมมันจะเป็นงาน handcraft ถ้าเกิดคุณเป็นธุรกิจไซส์เล็ก SME ดูแลลูกค้าไม่กี่คนอ่ะคุณทำ personalize แบบนั้นได้ด้วยการ handcraft แต่ถ้าเกิดคุณเป็นระดับ enterprise อ่ะคุณต้องเข้าใจ tool ก่อนเข้าใจ mechanism ก่อนเข้าใจ condition ก่อนว่ามันทำได้แบบไหนคุณจะได้ maximize มันได้เต็มที่มากขึ้นนะครับ